สวัสดีครับ วันนี้ครับผมก็มา รีวิว iPod Nano เจ็ด ครับ ผมได้มานานแล้วนะครับ ก็ ซื้อมาจากอเมริกานะครับ ตัวนี้ ตัว Nano เจ็ด หลัก Nano หก Nano หกจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตัวนี้สีขาวครับ เราดูในกล่องกันครับ ต่อมาเป็นฝาใสนะครับ ก็อาจจะมีเสียงทีวีรบกวนนะครับ ขอโทษด้วยครับ แล้วก็แกะออกมาก็จะเป็นตัวนี้ จริงๆ iPod อันนี้นะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้ก็แกะยากอันนึงครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็จะแปะอยู่ที่หน้าจอนะครับ ก็มีคู่มือนะครับ แล้วก็ หูฟังเป็นรุ่นใหม่นะครับ ผมเอาออกไปแล้ว แล้วก็ เป็นสาย ยู เอส บี ของตัว เหมือน iPhone นะครับ iPhone หก อะไรพวกนั้นนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ สิบหกกิกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณ เห็นนะครับว่ามีตาแอปเปิลอยู่ตรงกลาง ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็รูปแบบนาฬิกาครับ เลือกได้นะครับ ทั่วไป นะครับ แล้วก็ตัว ส่วนของ วอลเปเปอร์นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ สีนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทุกเครื่องครับ เหลือสีอันนี้ สีขาวก็เป็นวอลเปเปอร์สีขาว สีแดงก็เป็นวอลเปเปอร์สีแดง สีฟ้าก็เป็นสีฟ้านะครับ เป็นตามสีเครื่องครับ สีแบบนี้ แบบนี้ก็จะ แบบนี้ แล้วก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับ แต่ว่าเป็นภาษาไทยนะครับซื้อมาจากอเมริกาก็เป็นภาษาไทยได้นะครับซื้อที่ไหนก็เป็นภาษาไทยได้ นะครับเปลี่ยนตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็มีโหมดพิกลพิการครับ ตาบอดสีแล้วก็ เออตาบอด ครับ ตัวรูปภาพนะครับ กับวิดีโอนะครับ ก็ต้องเอาสายลิงก์จากรูปหรือวิดีโอในคอมนะครับ วิทยุก็เสียบหูฟังก็ใช้ได้เลยครับ เพลงก็ลงจากโฟร์แชร์นะครับ หรือ iTunes นะครับ ปุ่มนี้ครับเอาไว้หยุดเพลงเริ่มเพลงแบบไม่ต้องไปกดนะครับ หยุดเริ่มหยุดเริ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับ ปิดเปิด ที่ชาร์จนะครับ หูฟัง ก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามหรือ subscribe นะครับขอบคุณครับคอมเมนต์ด้วย